ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาติดตามกันที่เรื่องราวของการค้นพบนะคะ 8,800 กว่ารายชื่อค่ะ ที่อนุสรณ์สถานแห่งชาตินะคะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น วันนี้เรามาติดตามกับการสืบค้นหาวีรกรรมของนักรบผู้กล้านะคะ จากอนุสรณ์สถานแห่งชาติ ตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับพลตรีสันนิโรธธรรมยศที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์ของอนุสรณ์สถานแห่งชาติ ตอนนี้อาจารย์พร้อมจะให้ข้อมูลกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณพิริยาครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์คะ ทราบมาว่าอาจารย์เนี่ยได้ไปสืบเจอนะคะ 8,800 กว่ารายชื่อนะคะ ที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติ เรื่องราวเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ครับถ้าเกิดว่าเราไปที่อนุสรณ์สถานแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
ตรงถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ยเราจะเห็นว่าบริเวณรอบๆข้างของตัวอนุสรณ์ซึ่งเป็นยอดแหลมนะครับ
ค่ะ
มันจะมีกำแพงที่เขาเรียกกันว่ากำแพงแก้วซึ่งสลักชื่อวีรบุรุษ
อืม
นะครับ 8,800 กว่ารายชื่อตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่1เป็นต้นมานะครับผมก็เรียนถามผู้รู้ว่าทำไมต้องสงครามโลกครั้งที่1 เป็นต้นมาเพราะว่าสงครามโลกครั้งที่1เนี่ย
อืม
เป็นครั้งแรกที่เรามีนามสกุลถูกไหมครับในสมัยรัชกาลที่6พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ค่ะ อืม
ก่อนหน้านั้นน่ะเราไม่สามารถที่จะระบุได้นะเพราะไม่มีนามสกุลยังไม่มีพระราชบัญญัตินามสกุลเราก็จะมีแต่อำแดง
ค่ะ
น้อยอะไรต่างๆซึ่งมันไม่มีนามสกุลนะครับเราไม่สามารถระบุตัวตนได้
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ อืม
แต่พอในสมัยสงครามโลกครั้งที่1เป็นต้นมาเลย เราก็จะมีชื่อนะครับมีนามสกุลทำให้เราสามารถสืบเสาะหาคนที่จะเป็นทายาทของบุคคลเหล่านี้ได้ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่1นะมาจนถึงสงครามอินโดจีนก็คือสงครามที่เรารบกับฝรั่งเศสนะก่อนสงครามโลกครั้งที่2นิดหนึ่งนะครับแล้วก็มาถึงสงครามมหาเอเชียบูรพาถ้าจำได้ก็คือตอนที่ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกนี่แหละนะครับญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกบริเวณบางปูประจวบคีรีขันธ์นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีอะไรพวกนี้แล้วก็
อืม
ยุวชนทหารทั้งทหารต่างๆก็ต่อสู้กับญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ยังมีการรบมาโดยตลอดนะครับ 4-5 ปีของครั้งที่2หรือว่าสงครามมหาเอเชียบูรพา มาจนถึงสงครามเกาหลีนะครับ 2493 2494 เนี่ยที่เราส่งกำลังทหารไปช่วยเกาหลีใต้รบกับเกาหลีเหนือในนามของสหประชาชาติซึ่งมีวีรกรรมที่พอกช็อปนะครับสู้กันชื่อว่าทหารไทยเราเนี่ยคุณพิริยาลองนึกภาพว่าสู้กับทหารข้าศึกซึ่งอยู่กลางหิมะเนี่ยสมรภูมิกลางหิมะเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยอะนะ
ค่ะ
ไม่เคยเจอหิมะถูกไหมเราจะไปกินไปนอนอยู่กลางหิมะนี่เราก็หนาวจะแย่อยู่แล้วนะ
ค่ะ
อันนี้เราต้องต่อสู้กับข้าศึกกลางหิมะที่เนินเขาพอกช็อป
อ๋อ อืม
พอกช็อปแปลว่าหมูสับหมูสับหมายความว่าไงหมายความว่าคนที่เสียชีวิตที่เนี่ย
นั่น ค่ะ
สภาพร่างกายอ่ะเหมือนหมูสับอ่ะลองนึกภาพดูกันแล้วกัน
อ๋อค่ะ
ว่ามันหนักหนาสาหัสขนาดไหนนะครับเนินพอกช็อปเนี่ยนะครับ
อืม
จากเกาหลีนะครับก็มาจนถึงสงครามเวียดนาม
อืม
นะสงครามเวียดนามนี้ก็ช่วงประมาณปี 2510 2511 12 13 14 นะครับเราถอนกำลังกลับประมาณ15นะครับเราไปในนาม3ผลัดนะครับช่วงผลัดแรกเนี่ยเราไปแค่กรมเดียวก่อนคือกรมทหารอาสาสมัครเราเรียกว่าหน่วยจงอางศึก1 ปี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับปี 2510 พอกลับมาปั๊บก็ปรับกำลัง1กรม ไม่พอก็เพิ่มเป็น3กรม3กรมมันก็คือ1กองพลนะครับก็เปลี่ยนจากกรมทหารอาสาสมัครเป็นกองพลทหารอาสาสมัครนะครับหรือว่ามีสมญานามว่ากองพลเสือดำนะครับ Black Panther Division ไปอีก3ผลัดผลัดละ1ปีนะครับก็อยู่จนกระทั่งอเมริกาเขาถอนความช่วยเหลือจากเวียดนามใต้แล้วก็
อืม อืม
2518 เวียดนามใต้ก็แตกเราถอนมาประมาณปี 2515 นะครับก็คือ3ปีหลังจากที่กองกำลังของชาติพันธมิตรถอนออกจากเวียดนามใต้
ค่ะ
เวียดนามใต้ก็แตกนะครับแล้วก็ยังมีสงครามในการต่อสู้การปราบปรามความไม่สงบเพราะในช่วงนั้นเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับอย่างเช่นเขาค้อภูหินร่องกล้า
อืม
ช่องช้างสุราษฎร์ธานีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
การรบนั้นมีเยอะแยะไปหมดเลยจนถึงการรบตามแนวชายแดนอย่างเช่นช่องบกนะปี 2530 2531 เนี่ยที่เวียดนามเนี่ยยกกำลังเข้ามายึดกัมพูชาแล้วก็ลุกล้ำเข้ามาตามแนวชายแดนช่องบกช่องโอบกช่องบกนี่อยู่อุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ
ช่องโอบกนี่อยู่บุรีรัมย์ พลิกที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะครับก็จะมีรายชื่อของผู้ที่สละชีพเนี่ยอยู่ในนี้
อืม
นะครับก็จะเห็นน้ำหนักเนี่ย 8,000 กว่ารายชื่อเนี่ยจะมาอยู่ในช่วงของการต่อสู้นะครับการปราบปรามความไม่สงบกับการสู้รบตามแนวชายแดนอย่างบ้านร่มเกล้าอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
บ้านร่มเกล้าก็ปี 2530 2531 อย่างเงี้ยนะครับ
อืม
วันนั้นผมก็ไปยืนดู นะครับก็ไปยืนดูรายชื่อของสงครามเวียดนามครับเขาจะแบ่งนะเขาจะแบ่งสงครามเกาหลีสงครามมหาเอเชียบุรพาสงครามอินโดจีนถึงสงครามเวียดนามเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงสงครามเวียดนามเนี่ยผมจะสัมภาษณ์นักรบที่ไปเวียดนามหลายคนมากนะเพราะว่าในช่วงนี้ผมจะพยายามเก็บเพราะหลายท่านก็อายุ70กว่า80แล้ว
อืม
นะต้องรีบบันทึกเพราะว่านี่คือเอกสารชั้นต้นนะเป็นหลักฐานชั้นต้น
ค่ะ อืม
เราไม่ต้องไปค้นหาจากกระดาษหรือเรื่องเล่าแล้วเราบันทึกจากตัวจริงเลย
ค่ะ
ผมก็ให้การบ้านทีมงานกันว่าเนี่ยในรายชื่อแต่ละรายชื่อเนี่ยที่บันทึกอยู่ที่กำแพงแก้วเนี่ยต้องมีสตอรี่ว่ารายชื่อนี้เนี่ยทำไมถึงได้มาสลักอยู่ที่กำแพงแก้ว
ค่ะ
หรือว่าเป็นวีรบุรุษอยู่ที่นี่
อืม
เราก็ ชื่อแรกที่เราสนใจมากคือร้อยเอกวันชาติจันทรา
อืม
เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่4 จปร15เราก็ไปค้นปรากฏว่าเรามีบทหนึ่งที่เราสัมภาษณ์พลตรีประจักษ์วิสุทธิกุลนะครับวีรบุรุษ6สมรภูมิซึ่งผมเชื่อว่าแทบทุกคนรู้จักกันหมดนะครับพลตรีประจักษ์วิสุทธิกุล
ค่ะ ค่ะ
ท่านเล่าเรื่องของร้อยตรีวันชาติจันทราซึ่งภายหลังเนี่ยในอนุสรณ์สถานได้รับพระราชทานยศเป็นร้อยเอกนะครับจากร้อยตรีเป็นร้อยเอก คุณพ่อประจักษ์เล่าให้ฟังว่า ตอนที่ยังเรียนโรงเรียนนายร้อยชั้นปีที่5เนี่ย
อืม
ยังไม่จบนะ
ค่ะ
ปรากฏว่ามีนายทหารของกองทัพบกเข้าไปที่โรงเรียนนายร้อย แล้วก็บอกว่ามีใครอยากจะไปรบเวียดนามบ้างยังไม่จบนะเหลืออีกประมาณ
อืม
6-7 เดือนจะจบแล้วล่ะเพราะเป็นนักเรียนนายร้อยชั้นปีสุดท้ายแล้วก็ยกมือกันใหญ่เลยนะครับยกมือกันว่าโหอยากจะไปเพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นนักเรียนนายร้อยนะอยู่โรงเรียนเตรียมทหารมา2ปีแล้วก็มาอยู่โรงเรียนนายร้อยอีก5ปีถูกฝึกจิตใจนะครับคุณพ่อประจักษ์บอกถูกฝึกมารุกรบพร้อมที่จะออกไปทำการรบมาเรียนมาเพื่อที่จะออกไปปกป้องประเทศชาติก็ยกมือคุณพ่อประจักษ์กับร้อยตรีวันชาติจันทราเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ได้รับการคัดเลือกนะครับเพราะเขาต้องการผู้บังคับหมวดที่จะเข้าพื้นที่คุณพ่อประจักษ์เล่าให้ฟังว่าพอเข้าไปถึงพื้นที่ ในช่วงเดือนแรกเนี่ย ต้องบอกก่อนนะว่าคู่ต่อสู้ของเราเนี่ยคือกองกำลังเวียดกงในเวียดนามใต้ตอนนั้นเวียดนามใต้กับเวียดนามเหนือเขารบกัน
อืม
ก่อนที่ เวียดนามจะแตกออกเป็นเวียดนามเหนือเวียดนามใต้เนี่ยมันเป็นเวียดนามเดียวก่อน
ค่ะ
ถูกปกครองโดยฝรั่งเศสใช่ไหมครับ แต่พอในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ในที่ฝรั่งเศสเนี่ยมันแพ้นะแพ้ทางฝั่งยุโรปญี่ปุ่นก็เข้ามายึดครองเวียดนาม
อืม
พอ ญี่ปุ่นแพ้โดนระเบิดปรมาณูแพ้ไปฝรั่งเศสก็หวนกลับมาใหม่ นะครับฝรั่งเศสนี่ก็ปกครองเวียดนามมานานมาก
ค่ะ อืม
คนเวียดนามเนี่ยเกลียดชังคนฝรั่งเศสเพราะว่า กดขี่ข่มเหงรีดนาทาเรนดูดทรัพยากรทุกอย่างของเวียดนามไปหมด
ค่ะ
คนเวียดนามเขาพยายามต่อสู้มีกองกำลังใต้ดินเขามีกองกำลังที่เขาเรียกว่าพวกเวียดมินนะเวียดมินเนี่ยเป็นกองกำลังติดอาวุธในการต่อสู้สู้กับฝรั่งเศสจนกระทั่งสามารถเอาชนะได้ในการรบครั้งใหญ่ที่เดียนเบียนฟู
อืม อืม ค่ะ
นะเวียดมินเนี่ยเอาชนะฝรั่งเศสกระเจิดกระเจิงยอมแพ้กันหมดเลยนะครับเดียนเบียนฟูนี่ถูกจับโอ้โหหลายร้อยคนเลยแล้วก็เสียชีวิตมากมาย ทำให้ฝรั่งเศสตัดสินใจ ปล่อยมือจากอาณานิคมนี้แล้วก็ให้เวียดนามกลายเป็นประเทศเอกราช แต่ว่าด้วยอิทธิพลตะวันตกที่เข้ามาแทรกแซง
ค่ะ
ทำให้เวียดนามเนี่ยแยกออกเป็นเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้ นะฮะจะด้วยอะไรก็ตามแหละเวียดนามเหนือนั้นก็เป็น
อืม
ประเทศที่ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์เวียดนามใต้ปกครองด้วยระบอบเสรีนิยม
อืม ค่ะ
แต่คนเวียดนามเหนือเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า เขาต่อสู้กับฝรั่งเศสมาเนี่ยไม่ได้เพื่อให้ประเทศมันถูกแบ่งออกเป็นสองประเทศเขาต้องการจะเป็นประเทศเดียวคือประเทศเวียดนามฉะนั้นเวียดนามเหนือเนี่ยเขาไม่ยอมรับ ไอการแบ่งประเทศออกเป็นสองประเทศเป็นเวียดนามเหนือเวียดนามใต้เวียดนามเหนือก็เลยก็ต้องการที่จะปกครองรวบรวมควบรวมเอาเวียดนามใต้กลับเข้ามาเป็นเวียดนามเดียวให้ได้
อืม อืม
มันก็เลยเกิดสงครามรบกันมาโดยตลอด
ค่ะ
ที่เล่าให้ฟังนี่หมายความว่าไงหมายความว่าคนเวียดนามเนี่ยเขารบกันมาเนี่ย น่าจะประมาณ 20-30 ปีมาแล้วใช่ไหมฮะพวกเวียดมินต่อสู้กับฝรั่งเศสต่อสู้กับญี่ปุ่นพอมาเจออเมริกาอเมริกาเข้ามาหนุนหลังเวียดนามใต้
ค่ะ อืม
ก็ต้องต่อสู้กับอเมริกา
ค่ะ
พอทหารไทยเข้าไปก็ต่อสู้กับทหารไทย ในขณะที่ทหารไทยเข้าไปอย่างเช่นร้อยตรีประจักษ์วิสุทธิกุลร้อยตรีวันชาติจันทรา
ค่ะ
เป็นนักเรียนต้องถามก่อนเลยว่าเคยออกรบไหม
อืม
ไม่เคยแน่นอนถูกไหม
ค่ะใช่
เพราะว่าเป็นนักเรียนในร้อยปีสุดท้ายยังไม่เคยผ่านสงครามเลย
อืม
แต่คู่ต่อสู้ของเราคือเวียดกงซึ่งก็คือกองกำลังของเวียดนามเหนือที่เข้ามาติดอาวุธอยู่ในเวียดนามใต้นะมันมีสองกำลังสองประเภทนะที่รบกับเราในเวียดนามเนี่ยประเภทแรกคือเวียดนามเหนือเวียดนามเหนือที่เป็นทหารหลักมียศร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกเหมือนทหารปกติเลยเป็นทหารของเวียดนามเหนืออยู่ในประเทศเวียดนามเหนือ
ค่ะ อืม
แต่กองกำลังติดอาวุธที่อยู่ในเวียดนามใต้เนี่ยก็เป็นเหมือนกองโจรนะกองโจรติดอาวุธที่อยู่ในประเทศเวียดนามใต้แทรกซึมอยู่ทั่วทุกหนแห่งไปทางไหนก็จะมีแต่พวกเวียดกงอยู่ในป่ากลางวันก็ทำไร่ไถนาเหมือนชาวบ้านปกติพอตกกลางคืนก็ติดอาวุธเข้าโจมตีฐานทหารเวียดนามใต้เข้าโจมตีฐานทหารไทยอันนี้เราเรียกว่าเวียดกงนะเป็นกองโจรนะฮะซึ่งก็ผ่านการรบมาไม่น้อยเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามเหนือ
อืม อืม ค่ะ
ฉะนั้นคู่ต่อสู้ของเราเนี่ยจึงเป็นคู่ต่อสู้ที่มีประสบการณ์ผ่านการรบมาอย่างโชคโชน
อืม
ร้อยตรีประจักษ์วิสุทธิกุลนะพลตรีประจักษ์วิสุทธิกุลเนี่ยท่านเล่าให้ผมฟังว่า วันแรกๆที่เข้าไปก็ตื่นเต้น
ค่ะ
นะครับก็เริ่มเข้าบังคับบัญชาหมวดต่างๆเราอยู่ที่ค่ายแบร์แคปแต่ทหารไทยเนี่ยเมื่อไปถึงเวียดเนี่ยเขาจะส่งไปอยู่ที่ค่ายแบร์แคปซึ่งอยู่ใกล้ๆกับกรุงไซง่อนหรือว่าโฮจิมินห์
อืม
นครโฮจิมินห์ในปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับก็คือป้องกันเมืองหลวงของเวียดนามใต้ไซง่อนเนี่ยเป็นเมืองหลวงของเวียดนามใต้ เราจะอยู่ใกล้ๆมีค่ายนะครับก็เตรียมออกลาดตระเวนเพราะว่ารอบค่ายแบร์แคปเนี่ยมันก็จะเป็น ที่มั่นของเวียดกงทั้งนั้นเลยก็คือเวียดกงเนี่ยแทรกซึมอยู่ในเวียดนามใต้เกือบหมดทั้งประเทศแล้วล่ะนะครับเหลือแต่พวกเมืองใหญ่ๆหรือในหมู่บ้านหรือในตัวอำเภอเท่านั้นในป่าในดอยเนี่ยเป็นพวกเวียดกงทั้งนั้นเลย นั้นพลตรีประจักษ์ก็ คุยกับเพื่อนคือร้อยตรีวันชาติจันทราว่าเฮ้ยพรุ่งนี้นะร้อยตรีวันชาติแกบอกว่าพรุ่งนี้ใครจะออกไป ลาดตระเวนไว้เป็นครั้งแรกก็บอกว่าเฮ้ยโชคดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆนักเรียนเตรียมทหารรุ่น4ซึ่งสมัครไปตอนช่วงนักเรียนนายร้อยปีสุดท้ายกันทั้งนั้นแหละนะครับ
อืมค่ะ อืม
ก็อวยพรให้ร้อยตรีวันชาติโชคดี พอรุ่งเช้าร้อยตรีวันชาติก็นำกำลังพล ออกลาดตระเวนครับพื้นที่ในเวียดนามใต้เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่บริเวณแบกแคปหรือว่ารอบๆนครโฮจิมินห์หรือว่า ง่อนเนี่ยนะครับมันจะเป็นป่าทึบ พัสลับกับป่าโปร่งป่าเสื่อมโทรมและป่ายางนะมันจะเป็นป่ายางสุดลูกหูลูกตาเลยสมัยฝรั่งเศสอยู่เนี่ยเขาทำยางครับยางพารานะฮะ
ค่ะอืม
พอเกิดสงครามพวกคนที่เป็นเจ้าของยางสวนยางเขาก็ละทิ้งกันหมดมันก็เลยกลายเป็นป่ายางร้างนะครับแล้วยังมีอีกพื้นที่หนึ่งที่เรียกว่าสวอมสวอมเนี่ยหมายความว่าเวลาฝนมันตกมันอะไรมันจะเป็นบึงเป็นโคลนเป็นเลนเดินเข้าไปก็เป็นบึงนะเป็นลำธารขวางอยู่
ค่ะ อืม
ถ้าพอพ้นลำธารก็จะเป็นโคลน จมลงไปในครึ่งเข่านะเดินกันโคลนเนี่ยมันดูดชุดลาดตระเวนของเราเนี่ย
อืม ค่ะ
เรียกว่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ยไปได้ไม่กี่ร้อยเมตรเองนะเพราะ
อืม
มันดูดไงมันดูดขาลองแล้วเราใส่รองเท้าคอมแบทเนี่ยมีเป้ล็อกแซกแล้วมีปืนเนี่ยนะครับเหยียบย่ำไปบนสวอมเนี่ยโอ้โหเขาบอกทรมานมากเลยสมรภูมิในเวียดนามใต้นะครับ ร้อยตรีวันชาติเนี่ยนำกำลังเข้าไป
อืม
ตรงนั้นน่ะไม่ได้เป็นสวอมแต่เป็นป่าทึบ ป่าทึบหมายความว่าไงมันทึบแบบ คือมันไม่มีใครผ่านไปอะนะแล้วเวลาผ่านไปก็ถูกซุ่มโจมตีเวียดนามใต้เขาก็ส่งทหารมา เดินผ่านป่าทึบเข้าไปก็ถูกซุ่ม ป่าทึบเหล่านี้มันคือฐานของเวียดกงฐานของข้าศึก
ค่ะ อืม
ร้อยตรีวันชาติเนี่ยนำกำลัง เข้าไปกลางฐานของข้าศึกเลยครับเพราะมันทึบมากไงไม่รู้ว่าตรงไหนมันเป็นหลุมบุคคลตรงไหนมันเป็นบังเกอร์ค่อยๆเดินเข้าไปเดินเข้าไป พาเข้าไปกลางฐานเลยครับคุณพิรยา
อืมค่ะ
ข้าศึกเนี่ยเขาเห็นเราอยู่แล้วล่ะตอนที่เราเริ่มเคลื่อนที่มาไกลๆ
อืม ค่ะ
เขาก็ตีเรียกว่า
โอ
เป็นซอง้นะครับ
ค่ะอืม
ออกสองข้างซ้ายขวา
อืม
เราเนี่ยเดินเข้าไปตรงกลางเลยครับ
ค่ะค่ะ
เราเรียกกันว่าเข้าซอง
อืม
ผ่านเข้าไปตรงกลางแล้วซ้ายขวาของเวียดกงเนี่ยมันก็ยิงถล่มเข้ามา เรียกว่า เหมือนตีขนาบอะยิงถล่มถล่มถล่ม ร้อยตรีวันชาติจันทราถูกกระสุนเสียชีวิตครับ นี่แหละครับ
อืม
คือเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
ของร้อยตรีวันชาติจันทราอันนี้ชื่อที่หนึ่งนะครับ
ค่ะเป็นหนึ่งในนั้น
เราไปสืบมา
อืม ค่ะ
จากเรื่องเล่านะครับความทรงจำของพลตรีประจักษ์วิสุทธิ์กุล
ค่ะ
อีกรายชื่อหนึ่งนะเป็นชื่อที่แบบน่าสนใจมาก
ค่ะ
คือชื่อ พล พรหมินทร์พันรุตัน
โอ
พอแม่นากาศนอทอทงกลัน
้ ค่ะ
รอสระอุรุต่อแม่นากาศนอตันพรหมินทร์พันรุตัน นะครับเราก็เริ่มค้นหาว่าชื่อนี้น่าสนใจจังพรหมินทร์พันรุตันเราไปเจอบทสัมภาษณ์ที่เราเคยสัมภาษณ์ร้อยตรีหวานเม่นนาเกล็ด
อืม
ซึ่งร้อยตรีหวานเนี่ยตอนก่อนหน้านี้นะครับก่อนจะเป็นร้อยตรีเนี่ยท่านก็เป็นพลอาสาสมัครในเวียดนามเหมือนกันท่านมาได้ร้อยตรีหลังจากจบการรบในลาว ท่านเล่าให้ฟังว่า ในวันนั้นเนี่ยนะ ท่านเป็นชุดลาดตระเวนนำลาดตระเวนนำหมายความว่าเวลาเราจะออกลาดตระเวนเนี่ยแต่ละหมวดเนี่ยมันจะมี2คนต้องไปอยู่ข้างหน้านำคนอื่นเขาไปนะครับ
ค่ะ
ร้อยตรีหวานเนี่ยคือเรียกว่าพลอาสาหวานเนี่ยกับพรหมินเนี่ยพรหมินเนี่ยเป็นหมายเลข1หวานเม่นนาเกล็ดเนี่ยเป็นหมายเลข2ลุงหวานเล่าให้ผมฟังว่าโอ้โห
อืม
ปกติไอ้พรหมินเนี่ยมันต้องเดินนำแกว่าอย่างนี้นะครับเพราะมันเป็นหมายเลข1ผมเนี่ยหมายเลข2ผมต้องเดินตามแต่วันนั้นพรหมินบอกว่าเฮ้ยหวานวันนี้กูลางไม่ค่อยดีว่าใจไม่ค่อยดีว่ามึงนำได้ไหม
ค่ะ อืม
แล้วลุงหวานแกก็บอกว่าโอ้โห คนนำเนี่ยนะมันต้องเดินนำแล้วเป็นป่าทึบเนี่ย
อืม
โหมันเหนื่อยมันต้องแหวก ต้องใช้มีดฟันผากและปืนเนี่ยต้องอยู่บนเรียกว่าเปิดกึ่งออโต้ตลอดเวลาเลยเพราะไม่รู้ว่าข้าศึกจะอยู่ตรงไหน แกบอกมันเหนื่อยนะครับให้ผมขึ้นนำแต่ผมก็ขึ้นนำอ่ะผมแกก็เดินนำไปสักพักหนึ่งคือในป่า
ค่ะ
เดินไม่ได้เร็วหรอกนะครับมันก็อย่างมากมันก็ค่อยๆไปทีละก้าวไปทีละก้าวมันไม่ได้เดินสวบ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 เหมือนเราเดินป่าธรรมดาเพราะมันมีทั้งกับระเบิดมันมีทั้งข้าศึกถูกไหมครับ
อืม
พอในเดินไปสักครู่หนึ่งเนี่ยเขาก็ตั้งพักฐานเพราะว่าเริ่มเห็นร่องรอยเริ่มเห็นคูติดต่อเริ่มเห็น บังเกอร์ เริ่มเห็นรอยเท้าใหม่ๆเลยลุงหวานบอกผมเลยว่าโอ้เห็นรอยตีนใหม่ๆเลยแกใช้คำบุคคลโบราณเนาะแกบอกโอ้ยเห็นรอยตีนพวกมันใหม่ๆเลย
อืม ค่ะ
ก็เลยหยุดพักฐาน
อืม
พรหมินเนี่ย ก็เลยเอา M16 เนี่ยยิงกราดไปข้างหน้าครับปืดปืดปืน M16 ยิงกราดไป ข้างหลังก็ตะโกนถามว่ายิงเลยวะ พรหมินก็บอกว่ายิงเบิกทาง
อืม
นะครับแล้วก็เริ่มเดินทางต่อ
อืม
คราวนี้ร้อยตรีหวานแกก็เริ่มอึกอักแล้วสิ
ค่ะ
แกก็บอกว่าเฮ้ยพรหมินเอ็งมาหมายเลขหนึ่งเอ็งเดินนำ พรหมินก็ไม่ยอมพรหมินก็บอกเฮ้ยกูจิตใจไม่ดี ร้อยตรีหวานก็บอกเออกูก็จิตใจไม่ดีเหมือนกันเอามือ ดึงพรหมินเดินไปด้วยกันครับงั้นไปด้วยกันทั้งคู่เลยไม่ต้องเกี่ยงกันนะครับก็เดินไป
อืม
แป๊บเดียวเท่านั้นครับเห็นข้าศึกอยู่วับวับเต็มป่าข้างหน้า
อืม
ลุงหวานแกเอาระเบิดขว้างไปลูกแรกก่อน
โอ้ค่ะ
ขว้างไประเบิด
อืม
มันเป็นป่าทึบ
ค่ะๆ
M79 เนี่ยเครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ย
ค่ะ
ไอ M79 เนี่ย
อืม
40 มิลลิเมตรเนี่ยยิงไปไม่แตกนะ
อืม
มันไม่เกิน25มันชนต้นไม้มันก็หล่นปุ๊ปุ๊ปุ๊ไงมันยิงไม่ได้ต้องเอาปืนกลยิงนะครับแล้วเอาระเบิดขว้างระเบิดขว้างมันก็ติดต้นไม้เด้งกลับมาหาตัวเองอีกนะครับก็
อ๋อ ค่ะ
ต่อสู้กันนะครับข้าศึกเนี่ยที่เราขว้างระเบิดไปเมื่อสักครู่มันก็เริ่มยิงสวนมา
อืม
คราวนี้มันไม่ได้โผล่มาแค่คนสองคนมันยิงมาหลายด้านมากนะครับไอ้ข้างหลังก็เฮ้ยโอ้โห ปรากฏว่าเดินเข้ามาในฐานของข้าศึกครับ
อืม
แต่ลุงหวานแกสติดีแกก็ยิงแกก็มุกลิ้งตัวมุดเข้าไปแกบอกมันมีต้นไม้ต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งแกเอาหัวมุดเข้าไปแกบอกว่าไม่รู้เอาหัวมุดไว้ก่อนแหละ
อืม อืม <chuckles> ซ่อนไว้ก่อน
นะครับอย่างน้อยมันก็กันได้แหละ
ค่ะ
ข้าศึกมันยิงมามันก็ไม่โดนแหละ
อืม
พรหมินแกตัวใหญ่ครับ
อืม
แกก็ถอยมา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 หาลุงหวานนะครับข้างหลังก็จะโกนว่าถอยถอยถอยเพราะว่าเข้ามาอยู่กลางรังของข้าศึกแล้ว
ค่ะ
นะครับทุกคนก็เริ่มถอยลุงหวานก็คว้า ปืนตัวเองพุ่งย้อนหลังกลับมาแต่ว่าพรหมินตัวใหญ่ครับ
อืม
แกลุกขึ้น หันหลังตั้งท่าจะวิ่งมา มีข้าศึกคนหนึ่งครับมันหมอบอยู่มันยิงปรืดปรืดมาสองนัดสองชุดเข้าเต็มท้ายทอยของพรหมินพันธุครับ
อ๋อค่ะ
ลุงหวานพูดว่าไม่ได้ร้องสักแอะเลยครับ
อืม
ก้มหน้ากระเด็นตามแรงถีบของกระสุนครับเพราะแก
อืม
หันหลังให้ไง
ค่ะๆ
ก้มหน้าแล้วเงียบไปเลย
อืม
ฟุบเลยไม่โผล่มาเลย แกก็เฮ้ยไอ้พรหมินไอ้พรหมิน ข้างหลังก็ลุกลี้ลุกลนแล้วครับไม่รู้จะทำยังไงกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ ผู้บังคับหมวดสั่งทิ้งศพ แต่รองผู้บังคับหมวดบอกว่าไม่ทิ้ง เพราะยังไม่รู้ว่าตายหรือเปล่า ให้เอาศพมา
อืม ค่ะ
มันก็ลุงหวานอีกแล้วครับลุงหวานก็บอกโหแล้วจะทำยังไงแกก็เอาไม้ไผ่เนี่ยไปเขี่ยตรงเข็มขัดสนาม
ค่ะ
นะครับพยายามลากศพออกมาให้ได้
อืม
ดึงมาถูลู่ถูกลางลากมาลากพอลากมาได้แกแบกขึ้นไหล่ครับไอ้กระสุน RPG ของข้าศึกมันก็ยิงหวีดหวิวไปหมดเลยแกก็แหวะแบกนะแล้ววิ่งวิ่งไปก็ล้มไปล้มกลิ้งล้มหงายนะครับ
อืม
วิ่งออกมาในสักพักหนึ่งจนพ้นวิถีกระสุน ก็นั่ง ปรากฏว่าพรหมินทร์พันธุตันเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
อืมค่ะ
ลุงหวานบอกว่าก็เริ่มทำเปลและลำเลียงศพกลับที่ตั้ง
อืม
แกบอกว่าคืนนั้นวันนั้นทั้งวันแกไม่คุยกับใครเลย
อืม
นะเพราะดึงมือกันไปดึงมือกันมาใครจะนำใครจะไม่นำ
อืม ค่ะ
นะแล้วก็เสียเพื่อนต่อหน้า นี่ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งพรหมินทร์พันธุตันดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านไปที่อนุสาวรีย์ใดก็ตามนะไม่จำเป็นที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ไปยืนมองเห็นรายชื่อเนี่ยท่านนึกได้เลยว่าแต่ละรายชื่อเนี่ยมีสตอรี่นะครับมันมีเรื่องราวกว่าที่รายชื่อนั้นจะมาปรากฏอยู่บนอนุสาวรีย์เหล่านั้นนี่ก็คือการทำงานด้านประวัติศาสตร์ของทีมงานเราครับ
อืม ค่ะ อืม
ครับคุณปิริยาครับ
ค่ะเรียกได้ว่าทีมงานเนี่ยค้นหากันอย่างแข็งขันเลยนะคะอาจารย์เพิ่งจะทราบข่าวในส่วนของรายชื่อเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราไปค้นทำงานค้นค้นค้นนะครับแล้วยังมีอีกหลายชื่อ
อืม อืม
ที่เริ่มปรากฏขึ้นมาก็จะนำมาเสนอเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราใช้เป็นซีรีส์ว่า มีสตอรี่หลังรายชื่อนะครับครับผม
อืมได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านพลตรีสันนิโรธธรรมยศค่ะที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาตินะคะที่ได้มาบอกเล่านะคะเรื่องราวของการค้นหาวีรกรรมจากรายชื่อนะคะของนักรบผู้กล้าที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติให้กับเราได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะและสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โรงเรียนนายเรือเปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพเรือ เป็นชายไทยอายุตั้งแต่ 16 ปีและไม่เกิน 18 ปีสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 หรือเทียบเท่า โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 สามารถสมัครทางอินเทอร์เน็ตเพียงช่องทางเดียว ที่เว็บไซต์โรงเรียนนายเรือ www.rtna.ac.th หรือเว็บไซต์กองทัพเรือ www.navy.mi.th และสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 02 475 3995 ทุกวันและเวลาราชการ เว้นวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย